สวัสดีครับ แดนแซ่บอยู่ช่องนี้มีสปอนเซอร์ สปอนเซอร์คือวัด เพราะเราอาศัยนั่นไง แต่วันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์จากวัด เพราะเราไม่ได้เข้าครัววัด เราจึงไม่ได้สปอนเซอร์จากวัด เราจึงเป็นสปอนเซอร์ตัวเองนะครับ มา เสร็จแล้วเราก็นี่เลย สปอนเซอร์ก็คือเรา เราซื้อมาเองนะครับ ได้มาทั้งตัวเลย แต่เป็นวิญญาณ วิญญาณไก่อบนะครับ เอาไปนึ่งแล้วก็เอามาอบอีกครั้งหนึ่งนะ มันจะแซ่บปานใด อันนี้น้ำจิ้มพริกผงซอสของเรานะ แซ่บกันเลยนะ ทาด้วยพริกผงซอส แล้วก็โซย กัดตูดไก่ สุด มามิ นี่ นี่ ซอย เราชอบซอย นี่ก็ซอย เครื่องเคียงที่ขาดไม่ได้ คือหอมและหอม และกระเทียม มา ใส่กระเทียมลงไป ว้าว สุด ซอสพริกผง มันโก้จริงๆ ราดหน้าอย่างนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วก็ใส่นี่ ครับ ยกวิญญาณไก่มา กัดคอไปเลย นี่ ทาซอสพริกผงไว้นี่ครับเชฟเชฟเชฟ ไม่อร่อยให้มันรู้ไป ซอสพริกผงแล้วปรุงรสอย่างดี นะ เทียม หอม ตักขึ้นมา ไหนล่ะ มีตรงไหนให้กินเนื้อมั้ง ว้าว ช่วงนี้เราไม่ได้เข้าครัววัด ปิดเทอม กลัวครัววัดไม่มีข้าวพอกับข้าวพอกิน จึงไม่ได้สปอนเซอร์จากวัด กินหรูที่สุดก็คือวิญญาณไก่ มีความสามารถซื้อได้แค่นี้ โครงละ 28 บาท ความเผ็ดเริ่มมา อบซะจนแห้ง เลยบ่มีหม่องกิน สุด อูมามิ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกดติดตามในช่องแดนแซ่บอยู่ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้คนกำลังติดตามประมาณ 500 ช่วยกดติดตามให้ได้ 1,000 คนนะครับ ช่องจะได้เติบโตเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ และไปกดหัวใจกดติดตามช่อง TikTok แดนแซ่บอยู่ด้วยนะครับ บาย